สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้ปกครองเผยหลังผอ.พาลูกทัศนศึกษาบ้านลุงพลจากกรณีโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปครูพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่บ้านกกอกซึ่งเป็นบ้านของนายไชย์พล วิภาหรือลุงพลเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาโดยในคลิปจะมีภาพของเด็กๆที่วิ่งลงจากรถบัสไปหาลุงพลและภรรยาซึ่งมีชายคนหนึ่งระบุว่าเป็นคุณครูและเป็น เอฟ ซี ของลุงพลจึงได้พาเด็กๆมาทัศนศึกษาที่ลานพญานาคดังกล่าวทั้งนี้ภายหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้รับการแชร์และถูกส่งต่อออกไปจำนวนมากทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทันทีหลายคนตั้งคำถามว่าการทัศนศึกษาคืออะไรและที่บ้านของลุงพลเป็นแหล่งเรียนรู้หรือให้เด็กได้ศึกษาเรื่องอะไรด้านของนายไพฑูรย์สิงห์ศรีทาหนึ่งในผู้ปกครองกล่าวว่าตนไม่คิดว่าการทัศนศึกษาของนักเรียนจะมีประโยชน์อะไรถ้าก่อนหน้านี้ตนรู้ว่ามีโปรแกรมไปบ้านลุงพลตนจะไม่อนุญาตให้ลูกไปทัศนศึกษาอย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ